สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนวิธีการแยกสารนะครับเพิ่มเติมวิธีที่ห้านะครับนั่นก็คือการรินออกนะครับนักเรียนการรินออกอันนี้นะครับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูตามนะครับในหน้าที่สิบสามได้เลยนะครับการรินออกเนี่ยเป็นวิธีการนะครับแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลวโดยของแข็งเนี่ยจะไม่ละลายในของเหลวเลยนะครับยกตัวอย่างวิธีการแยกสารนะครับเช่นนะครับ การซาวข้าวนะครับที่นักเรียนซาวข้าวเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทำการรินออกนะครับเพื่อทำการเอาน้ำเนี่ยออกจากเมล็ดข้าวนะครับวิธีการก็คือต้องค่อยๆนะครับรินสารส่วนที่เป็นของเหลวเนี่ยนะครับให้ค่อยๆออกนะครับจากส่วนที่เป็นของแข็งนะครับนี่นะพอซาวข้าวเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็รินค่อยๆรินออกนะครับก็ได้แยกออกจากกันนะครับระหว่างของเหลวกับของแข็งยกตัวอย่างนะครับนั่นก็คือการรินน้ำซาวข้าวนะครับเพื่อแยกน้ำนะครับออกจากเมล็ดข้าว หรือนะครับจะเป็นการรินน้ำนะครับล้างมะเขือเทศนะครับเพื่อทำการแยกน้ำนะครับออกจากมะเขือเทศหรือหรือเป็นการล้างผักนั่นเองนะครับ ต่อไปครับวิธีที่หกนะครับนั่นก็คือการตกตะกอนนะครับซึ่งเป็นวิธีที่นิยมกันมากนะครับสำหรับการแยกสารผสมนะครับที่มีของแข็งนะครับแขวนลอยอยู่กับในของเหลวนะครับคำว่าแขวนลอยหมายความว่าเป็นลักษณะสารนะครับที่อยู่ในสารละลายนะครับลักษณะเป็นขุ่นๆเมื่อตั้งทิ้งไว้นะครับจะตกตะกอนนะครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยนะครับเราสามารถ แยกสารผสมนะครับระหว่างของแข็งที่ไม่ละลายน้ำนะครับกับของเหลวนะครับ เป็นสองชั้นนะครับวิธีการแยกสารผสมนะครับด้วยวิธีการตกตะกอนนะครับก็คือตั้งให้สารผสมนะครับทิ้งไว้ให้เกิดการตกตะกอนหรือจะใช้สารส้มนะครับเป็นตัวกลางเพื่อช่วยทำให้การเกิดตะกอนนั้นเนี่ยครับเร็วขึ้นนะครับโดยการแกว่งสารส้มนะครับลงไปนะครับแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนะครับซึ่งสารส้มเนี่ยมันจะช่วยจับอนุภาค ของสารที่มีขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ภายในของเหลวเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนนะครับแล้วก็ตกลงสู่บริเวณด้านล่างของภาชนะได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับซึ่งสารสารส้มเนี่ยนะครับจะเป็นสารที่ไม่มีสีนะครับไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็เป็นสารหลักๆเลยที่ช่วยทำให้นะครับน้ำตกตะกอนนะซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่สิบสี่กับหน้าที่สิบห้านะครับเราจะนิยมนะครับการตกตะกอนเนี้ยนะครับเยอะๆเลยก็คือการทำบำบัดน้ำเสียนะครับแล้วก็การทำน้ำประปานะครับก่อนที่จะมาถึงเราเนอะก็ต้องทำการตกตะกอนให้น้ำประปาเนี่ยมีความใสสะอาดนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับใช้ระงับกลิ่นตัวก็ได้นะครับก็คือเวลาเราอาบน้ำเนอะใช้สารส้มนะครับถูที่บริเวณรักแร้ของเรานะครับก็จะช่วยดับกลิ่นตัวได้เหมือนกันนะครับนี่คือ ประโยชน์นะครับของสารส้มนะครับนอกเหนือจากการทำให้เกิดการตกตะกอนได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับวิธีการก็คือแกว่งนะครับเอาสารส้มมาแล้วก็แกว่ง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 ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งนะครับได้น้ำนะครับใสๆออกมาแล้วก็ตะกอนเนี่ย รวมกลุ่มก้อนกันนะครับตกบริเวณด้านล่างของภาชนะนะครับ ตัวอย่างนะครับวิธีการแยกสารด้วยวิธีการตกตะกอนนะครับนี่เนาะที่บอกไปนะครับเป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับของการบำบัดน้ำเสียนะครับโดยทำให้ตกตะกอนก่อนนะครับแล้วค่อยนำไปกรองนะครับจนได้นะครับน้ำที่สะอาดขึ้นมานะขั้นตอนที่เจ็ดครับนั่นคือขั้นตอนของการกรองนะครับอยู่ในหนังสือหน้าที่สิบหกนะครับ การกรองเนี่ยนะครับเป็นวิธีการคล้ายๆกับการ รินออกเลยนะครับก็คือเป็นการแยกสารผสมนะครับของของแข็งนะครับที่ผสมกับของเหลวนะครับเหมือนกันเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับซึ่งวิธีการนะครับในการแยกสารด้วยวิธีการกรองนะครับก็คือเทสารผสมนะครับผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุนนะครับที่เรียกว่าเป็นกระดาษกรองก็ได้หรือว่าจะเป็นผ้าขาวบางนะครับสำลีหรือกระชอนได้หมดเลยนะครับจะทำให้อนุภาคที่มีขนาดนะครับอนุภาคของแข็งเนาะที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับลอดผ่านรูพรุนไม่ได้ก็คือค้างไว้อยู่บริเวณด้านบนนะครับส่วนน้ำเนี่ยนะครับหรือสารละลายจะลอดผ่านรูพรุนลงมานะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นในรูปภาพก็คือทำการคั้นกะทิเนาะก็คือกากมะพร้าวเนี่ยกับน้ำจะอยู่ด้านบนของผ้าขาวบางนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการบีบนะครับให้มันเหลือเฉพาะแค่น้ำกะทิอย่างเดียวส่วนกากเนี่ยก็จะยังคงอยู่ในผ้าขาวบางนะครับตัวอย่างนะครับวิธีการแยกสารแบบนี้นั่นก็คือการอะไรครับอ่ากรองกากกาแฟนะครับออกจากน้ำนั่นเองนะครับก็ได้เป็นน้ำกาแฟที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับกากกาแฟอยู่ด้านบนเนาะทำให้สารเนี่ย มีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนะครับการกรองกากมะพร้าวนะครับออกจากน้ำได้เป็นน้ำกะทินั่นเองหรือวิธีการสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการระเหยแห้งอยู่ในหนังสือหน้าที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นการวิธีการแยกสารนะครับของสารที่ผสมนะครับมีสถานะที่เป็นของแข็งซึ่งของแข็งที่นี้เนี่ยละลายน้ำได้นะครับหรือว่าละลายในของเหลวได้แล้วก็กลมกลืนกลายเป็นเนื้อเดียวกันเรียกว่าเป็นสารละลายนะครับวิธีการทำยังไงได้บ้างนะครับก็คือให้ความร้อนนะครับแก่สารผสมนะครับซึ่งสารที่อยู่ในสภาวะที่เป็นของเหลวเนี่ยจะเกิดการระเหยหมดเลยนะครับคงเหลือสารที่อยู่ในสถานะของแข็งนะครับที่มันละลายน้ำอยู่นะครับเช่น เราน้ำเกลือนะครับน้ำผสมเกลือเนี่ยมันรวมกันไปกลายเป็นน้ำเกลือใช่ไหมเราต้องการให้มันกลับไปกลายเป็นเกลือเหมือนเดิมเนี่ยนะครับแล้วเอาน้ำเกลือเนี่ยไปทำการต้มน้ำจะระเหยออกไปหมดเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยครับมันจะเหลือเฉพาะแค่ผลึกเกลือนะครับที่อยู่บริเวณด้านล่างหรือว่าก้นภาชนะนะครับนี่ระเหยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือเฉพาะแค่เกลือหรือผลึกนะครับของแข็งนะครับที่เคยที่ก่อนหน้านี้เป็นของแข็งอยู่พอมาผสมกับน้ำมันละลายกลายเป็นน้ำซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเป็นเหมือนเดิมเนี่ยก็แค่ให้ความร้อนนะครับเพิ่มเติมตัวอย่างการระเหยแห้งนะครับเช่นการทำนาเกลือสมุทรนะครับซึ่งนาเกลือสมุทรนี้เนี่ยเป็นการปล่อยน้ำในทะเลนะครับให้เข้าพื้นที่ในนาเกลือแล้วก็ให้ได้รับแสงแดดความร้อน จนกระทั่งน้ำเนี่ยระเหยไปจนหมดเลยเหลือเฉพาะแค่เกลืออยู่ในนาแล้วก็ทำการขูดนะครับเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็เราก็จะนำมาบริโภคนะครับส่วนต่อไปนะครับเกลือสินเธาว์นะครับแบบดั้งเดิมก็คือเขาจะดูดนะครับดูดน้ำเนี่ยหรือว่าสูบน้ำที่อยู่บริเวณใต้ดินนะครับขึ้นมาแล้วก็เอามาทำการต้มนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ตากแดดธรรมดานะเอามาทำการต้มนะครับให้ความร้อนจนกระทั่งระเหยแห้งไปจนหมดเหลือแค่ผลึกเกลืออย่างเดียวนะครับเราเรียกว่าเป็นเกลือสินเธาว์นะครับซึ่งเกลือสินเธาว์เนี่ยจะเจอบ่อยๆมากๆเลยแถวๆพวกอีสานเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นน่านอุดรหรือว่าหนองคายแต่เกลือสมุทรเนี่ยต้องพื้นพื้นที่ที่อยู่บริเวณใกล้ๆใกล้ๆชายทะเลนะครับเช่นสมุทรสงครามหรือสมุทรสาครอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าสรุปนะครับเราสามารถแยกสารผสมนะครับในชีวิตประจำวันได้หรือไม่นะครับ ได้เนาะเช่นนะครับการหยิบออกนะครับก็คือเป็นเมล็ดข้าวสารนะครับผสมกับกรวดนะ หรือว่าได้เหมือนกันนะแยกน้ำกะทินะครับออกจากกากมะพร้าวได้ได้เป็นน้ำกะทิเนาะ หรือว่าจะเป็นการรินออกนะครับซึ่งอันนี้เราทำทุกเช้าอยู่แล้วนะครับก็คือการ หุงข้าวก็ต้องซาวข้าวก่อนเนาะแล้วก็นำสิ่งสกปรกนะครับหรือว่าอะไรก็แต่นะครับที่เป็นฝุ่นก็ดีหรือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับให้อยู่ในในในเมล็ดข้าวเรานะครับก็รินผสมกับน้ำนะครับแล้วก็รินน้ำออกไปนะครับเมื่อเรียนฟังคลิปหรือว่าเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับให้ทำแบบฝึกหัดนะครับตั้งแต่หน้าที่สิบสี่นะครับถึงหน้าที่สิบเจ็ดนะครับเป็นแบบฝึกหัดที่เป็นข้อตัวเลือกนะครับเมื่อเรียนทำเสร็จแล้วนะครับก็นำส่งนะครับในวันที่สิบสี่นี้นะครับหรือว่าวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงนะครับแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องทำนะครับแล้วก็มาส่งในวันที่วันอาทิตย์ที่สิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับมีทั้งหมดห้าหน้านะครับนั่นคือหน้าที่หก สิบสี่ สิบห้า สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็นำมาส่งนะครับแล้วก็พร้อมรับใบงานกลับไปทำนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ